งานหน้าบ้านเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับในส่วนของหลังคาผืนนี้นะผืนนี้เนี่ย เราก็ได้รับโจทย์จากลูกค้ามาอีกว่าเดิมทีลูกค้ามีหลังคาอยู่แล้วแต่ว่ามันครอบคลุมไม่ทั้งหมดของพื้นที่หน้าบ้านนะครับฉะนั้นลูกค้าอยากได้ฟังก์ชันเพิ่มเติม โดยที่ไม่รื้อหลังคาเดิมตรงนี้ออกได้ไหมอยากให้ยังคงไว้อยู่ตรงนี้เลือกออกแบบเป็นหลังคาแผ่นใสไฟเบอร์กลาสนะครับจริงๆเนี่ย ชื่อเรามักจะเรียกกันว่าแผ่นใสแผ่นใสแต่จริงๆมันไม่ได้ใสขนาดเท่า โพลีนะครับเราจึงขอพูดว่าเป็นแผ่นขุ่นละกันนะครับเพราะว่า แสงเนี่ยมันจะทะลุผ่านได้เทียบเท่าโพลีเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ยังพอมีให้เข้ามาอยู่บ้างนะครับซึ่งก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่ต่อเติมหลังคาที่ลักษณะพื้นที่ยาวเช่นนี้นะครับอ่าท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะสำหรับหน้างานนี้รติรมย์บางกรวยนะครับหน้างานนี้เราพามาดูกันบ่อยสักหน่อยนะครับเพราะว่างานเนี่ยค่อนข้างเยอะจริงๆหลายส่วนจริงๆนะครับสำหรับวันนี้งานเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะพามาดูรายละเอียดด้านในกันอีกทีนะครับวันนี้รับหน้าที่อยู่กับผมเช่นเคยนะครับเต็กแสงจาก DMT Construction นะครับมาตามผมมาดูกันเลย อ่ะโอเคครับอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อต้นคลิปว่าหลังเนี้ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราพามาดูในส่วนของงานต่อเติมครัวหลังบ้านกันไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดู รอบๆกันบ้างเพราะว่าลูกค้าหลังนี้นะครับได้ว่าจ้างให้เราเนี่ยปรับปรุงบ้านหรือว่าเรียกว่ารีโนเวททั้งหมดเลยนะครับรอบนอกเนี่ยให้ดูใหม่ยิ่งขึ้นเพราะว่าอายุอานามเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของงานหน้าบ้านก่อนเลยงานหน้าบ้านเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับในส่วนของหลังคาผืนนี้นะผืนนี้เนี่ย เราก็ได้รับโจทย์จากลูกค้ามาอีกว่าเดิมทีลูกค้ามีหลังคาอยู่แล้วแต่ว่ามันครอบคลุมไม่ทั้งหมดของพื้นที่หน้าบ้านนะครับฉะนั้นลูกค้าอยากได้ฟังก์ชันเพิ่มเติม โดยที่ไม่รื้อหลังคาเดิมตรงนี้ออกได้ไหมอยากให้ยังคงไว้อยู่นะครับแต่ทำยังไงก็ได้ให้มันดูใหม่ ให้มันเนียนๆเหมือนกับหลังคาที่เราเพิ่มเติมฟังก์ชันกันไปนะครับก็ได้ทั้งนั้นไม่มีปัญหาใดๆเลยเราก็ให้ทางสถาปนิกเนี่ยออกแบบฟังก์ชันในส่วนของข้างๆของงานหน้าบ้านไปเพิ่มเติมนะครับโดยที่เราก็ยังคงโครงสร้างเดิมของหลังคานี้ไว้นะครับโดยที่เราก็ต้องออกแบบเห็นไหมให้มีการสอดโครงสร้างสอดแผ่นเข้ามาให้มันรับกับหลังคาเดิมของหน้าบ้านนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ป้องกันในเรื่องของน้ำสาดน้ำหยดนั่นเองนะครับเลยต้องออกแบบเป็นลักษณะนี้ส่วนโจทย์ที่ว่าทำยังไงให้ดูใหม่แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับทาสีปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของงานระบบไฟไปของราคาผืนเดิมนะครับส่วนที่เพิ่มเติมมาใหม่ในส่วนของฟังก์ชันหน้าบ้านก็จะเป็นฝั่งนี้เห็นไหมคุณผู้ชมฝั่งนี้เป็นหลังคาใหม่ทั้งหมดนะครับจะเน้นเรื่องการใช้งานเป็นหลักนะครับความสวยงามอาจไม่ได้เน้นนักแต่ว่าเราก็ ต้องทำให้เนียนๆความสวยงามก็เรียบร้อยเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับผมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนฟังก์ชันที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับต่อจากหลังคาเดิมจะเห็นได้ว่าวัสดุมุงหลังคาเนี่ยจะมีความต่างชนิดกันอยู่เห็นไหมครับนี่คือในส่วนของหลังคาเดิมที่ลูกค้าเลือกรับเป็นเมทัลชีทฉนวน พี อี เห็นไหมว่าพอเป็น พี อี ท้องเขาจะเป็นลอนๆเนี่ยแล้วก็จะเริ่มเห็นการหลุดล่อนของไอ้เจ้าฉนวนกันบ้างแล้วนะครับตามอายุการใช้งานของเขาแต่สิ่งที่หลังคาใหม่ของเราเนี่ยเราเลือกใช้วัสดุมุงหลังคาเป็นเมทัลชีท พี ยู นั่นเองเห็นไหมท้องก็จะดูเรียบเนียนดูเรียบร้อยกว่ากันนะครับอายุการใช้งานก็จะต่างกันอยู่นะครับผมฉะนั้นก็อยากจะแนะนำรับเป็น พี ยู ก็ได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการความเงียบแล้วก็การป้องกันความร้อนสะสมภายใต้หลังคานะครับก็แนะนำเป็นชนิดนี้เลยในส่วนนี้ก็จะเป็นหลังคาใหม่ทั้งหมดยาวไปเลยนะเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยไปจนยันหลังบ้านเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต่อเติมหลังคารอบเลยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ตอนนี้งานเสร็จสิ้นแล้วคุณผู้ชมสิ่งที่เพิ่มมาอีกอย่างก็คือระแนงบังตานะครับเห็นไหมการเล่นระยะการติดตั้งเนี่ยเราสามารถเลือกได้เราสามารถ custom ได้นะครับอย่างหลังเนี้ยรั้วโครงการของลูกค้าเนี่ยก็มีความสูงค่อนข้างสูงเลยก็เลือกที่จะต่อเติมระแนงโป่งบังตาเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไป ชนรางน้ำเลยเห็นไหมครับก็ดูสวยงามดีส่วนโทนสีเนี่ย เลือกได้อีกเช่นกันนะครับจริงๆของเราอ่ะหลักๆจะมีอยู่สามเฉดสีด้วยกันนะครับก็คืออ่าสีหมากสุกนะแล้วก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีเทาที่เราเห็นกันอยู่เป็นประจำนะครับส่วนเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลโกเมนนะครับลูกค้าเนี่ยได้ custom เป็นพิเศษนะครับสั่งเรามาอยากได้เป็นเบอร์นี้เฉดนี้นะครับเราก็จัดให้ได้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูต่อกันยาวๆนะครับคุณผู้ชม อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะเห็นไหมว่าทำไมหลังคาตรงนู้นความสูงเนี่ยมันจบแค่เท่านั้นล่ะ นะครับทำไมตรงนี้ถึงเล่นระดับความสูงได้ต่างกันขนาดนี้ใช่ไหม ก็อย่างนี้ครับหน้าบ้านเนี่ยเราได้รับโจทย์จากลูกค้าว่าอยากจะเพิ่มฟังก์ชันต่อมาจากหลังคาเดิมใช่ไหมครับฉะนั้นอ่ะเราต้อง drop ลงมาให้มันเตี้ยกว่าหลังคาเดิมลูกค้าเพื่อที่ว่าจะป้องกันน้ำหยดน้ำสาดได้ข้างต้นที่ผมกล่าวไปนะครับแต่ว่าตรงนี้มันไม่มีหลังคาเดิมใดๆอะไรทั้งสิ้นเราสามารถเล่นระดับความสูงได้ตามความสูงมาตรฐานเลยที่มันควรจะเป็นนะครับแต่ว่าช่วงรอยต่อระหว่างอ่า step สอง สอง สองโซนเนี้ยที่มันต่างกันอ่ะเราก็จะมีวิธีการจัดการยังไงให้มันน้ำไม่สาดเข้ามานะครับก็อย่างที่เห็นเลยงานจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนี่มาเดี๋ยวเราไปดูด้านในส่วนที่ว่าตรงนี้ลูกค้าสั่งให้เราออกแบบแล้วก็ทำรั้วเหล็กกันด้วยเพราะว่าอะไรนี่เลย เจ้าตัว นี่ ต้นโจทย์ของงานดีไซน์นะครับอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเนื่องด้วยว่าลูกค้าเลี้ยงสุนัขด้วยนะครับเลี้ยงแบบเปิดเลยก็เลยแบ่งโซนนิ่งจัดโซนนิ่งไว้ให้ลูกสุนัขเนี่ยเข้ามาวุ่นวายใดๆในโซนนี้นะครับอาจจะเลอะเปื้อนได้นั่นเองเราสามารถทำให้ได้นะครับขอเพียงแค่ลูกค้าเนี่ยแจ้งโจทย์แจ้งความต้องการกับเรามานะครับมา มาเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับนะครับตอนนี้งานเสร็จสิ้นแล้วผมเลยอยากจะพามาดูภาพรวมกันดีกว่านะครับงานโปะงานระแนงโป่งบางตาเนี่ยเห็นไหมลูกค้าเลือกรับทั้งหมดเลยนะครับโดยรอบเลยเพื่อที่ต้องการความเป็น private นั่นเองความ private zone นะครับแต่ว่าก็ยังอยากได้รับลมที่มัน flow เข้ามาอยู่บ้างนะครับก็เลยดีไซน์มาลักษณะนี้จะเป็นระแนงโปร่งบางตาที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับสเปคประมาณนี้ลมจะพอไหลเข้าในตัวบ้านของลูกค้าได้อยู่นะครับแล้วก็สวยงามอีกด้วยนะครับฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆกันบ้างไหมมาเดี๋ยวตามผมมาเลย เออเมื่อกี้ตกหล่นตรงนี้ไปหน่อยนะครับตรงนี้เลือกออกแบบเป็นหลังคาแผ่นใสไฟเบอร์กลาสนะครับจริงๆเนี่ย ชื่อเรามักจะเรียกกันว่าแผ่นใสแผ่นใสแต่จริงๆมันไม่ได้ใสขนาดเท่าเอ่อโพลีนะครับเราจึงขอพูดว่าเป็นแผ่นขุ่นละกันนะครับเพราะว่า แสงเนี่ยมันจะทะลุผ่านได้เทียบเท่าโพลีเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ยังพอมีให้เข้ามาอยู่บ้างนะครับซึ่งก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่ต่อเติมหลังคาที่ลักษณะพื้นที่ยาวเช่นนี้นะครับ ก็สามารถดีไซน์เนี่ย ให้มันสลับแผ่นใสกันบ้างนะครับ แสงเนี่ยจะได้เข้ามาในโซนพื้นที่ต่อเติมนี้ได้อาจจะไม่ดูทึบเกินไปและที่สำคัญนะ ไม่ต้องเปิดไฟให้เปลืองมากมายในตอนกลางวันด้วยนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นเลยครับแสงส่องผ่านได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้เราช่วยประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายไฟส่องสว่างไปได้เยอะเลยนะครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวาของตัวบ้านกันบ้างฝั่งนี้นะโจทย์ที่ลูกค้าตั้งให้เราก็คืออยากจะได้เป็นโซน outdoor นะครับ อ่าอาจจะใช้ประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับแต่สิ่งที่สำคัญผมอยากจะพามาดูไองานปรับพื้นเทพื้นเนี่ยแล้วปูกระเบื้องเนี่ยเราเห็นกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูหลังนี้กันบ้างเห็นไหมลูกค้าเลือกรับเป็นการปูอิฐตัวหนอนนะครับซึ่งมันก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับในการที่จะเป็นโซน outdoor แบบนี้นะครับซึ่ง ความทนทานความสมบุกสมบันไม่ต้องกลัวรอยอะไรต่างๆเนี่ยของไอ้เจ้าอิฐตัวหนอนเนี่ยเราก็รู้กันดีแล้วก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นหากใครมีความต้องการนะครับและก็สนใจในสไตล์แบบนี้ลักษณะนี้นะครับก็แจ้งทางเราได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้ทั้งหมดนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ปูอิฐตัวหนอนตามที่ลูกค้าต้องการเลยแต่ว่าสังเกตไหมครับเราไม่ได้ปูเต็มนะจะมีการเว้นร่องระบายน้ำกันอยู่บ้างนะครับว่าเผื่อลูกค้าเนี่ยด้วยความที่มันเป็นโซน outdoor เนี่ย มันก็ต้องมีการเผื่อที่ว่าจะได้ฉีดล้างความสะอาดในพื้นของโซนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เว้นร่องน้ำไว้ให้นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยทั้งแนวเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันบ้างนะครับทางนี้เนี่ย เราก็ได้ออกแบบต่อเติมเป็นหลังคา นะครับแต่ว่าเห็นไหมออปชั่นพิเศษไม่ตั้งเสา นะครับทำไมถึงไม่ตั้งเสา ด้วยความที่โจทย์ที่ลูกค้าเลือกให้เราเนี่ยแจ้งเรามานะครับ ไม่ได้ต้องการ หลังคาที่มันเต็มโซนขนาดนั้นนะครับฉะนั้นพอมันไม่เต็มโซนถ้าสมมติเราตั้งเสาตรงนี้ มันก็จะดูละเกะละกะดูเสียพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับเราจึงได้ออกแบบเป็นหลังคาแขนค้ำนั่นเองนะครับอันนี้จริงๆอ่ะแขนค้ำหรือแขนแขนแบบแบบแขวนนะครับจะคล้ายๆกันที่เราไม่เลือกใช้เป็นแขนค้ำอ่ะเพราะว่าเห็นไหมครับระยะความลึกของหลังคาเนี่ยเขามีค่อนข้างมากเกินจากมาตรฐานนะครับซึ่งมาตรฐานอ่ะจริงๆเราแนะนำไว้อย่างนี้ไม่ควรที่จะยื่นเกินเมตรห้าถึงเมตรแปดนะครับเป็นระยะที่ปลอดภัยแต่พออย่างเนี้ยระยะมันเยอะสักหน่อยความลึกมันเยอะเห็นไหมครับเราเลยต้องใช้เป็นการแขวนบน นั่นเองนะครับซึ่งมันก็ดูสวยงามนะครับอย่างที่เห็นตอนนี้เลยตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ลูกค้านะ ในส่วนของหลังคาตรงนี้ลูกค้าเลือกที่จะไม่รับรางน้ำเพราะว่าอะไร คือต่อเติมมาแค่นี้ตรงนี้มันก็โล่งอยู่ดียังไงเวลาฝนตกอะไรต่างๆอ่ะโซนนี้มันก็ต้องเปียกอยู่แล้วครับคุณผู้ชม นะครับฉะนั้นเราก็เลยไม่ใส่รางตามโจทย์ของลูกค้าเลยนะครับ อย่างเงี้ยสามารถทำได้เพราะว่าหลังคาเราไม่ได้ยื่นออกไปภายนอกรั้วของตัวบ้านนะครับไม่ผิดข้อกฎหมายใดๆ นะครับผมเพียงแค่ว่าเราต้องอธิบายก่อนว่าพอไม่มีรางน้ำเนี่ยมันก็จะเปียกปอนในโซนนี้ไปนะครับอ่ะงานส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกงานเล็กๆน้อยๆแล้วอย่างเช่นพวกเนี่ยเปลี่ยนบานประตูเปลี่ยนเฟรมประตูใหม่เพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการให้บ้านเนี่ยมันดูใหม่ สวยสดงดงามยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยค่อนข้างทรุดโทรมตามอายุอานามของตัวบ้านนั่นเองนะครับฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้พาไปดูด้านในหรอกเดี๋ยวอาจจะรบกวนลูกค้าเกินไปนะครับจริงๆอ่ะในเรื่องของเฟรมประตูหน้าต่างอ่ะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับหลายจุดเลยทีเดียวนะแต่ผมอยากจะพาดูตรงนี้สักหน่อยนะครับเดิมทีเนี่ยตรงนี้ลูกค้าได้ติดตั้งเป็นประตูอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับบานกระจกเหมือนกันแต่ว่า เลือกใช้เป็นบานแขวนบนจะคล้ายๆบานสไลด์นั่นแหละครับแต่ว่าเขาจะใช้รางแขวนตรงนี้ เห็นไหมพอขนาดของประตูที่มันมีความใหญ่ประมาณนี้ พอเป็นรางแขวนเห็นระยะตรงนี้ไหมครับ มันไม่พอกับขนาดของบานประตูหรอกฉะนั้นอ่ะมันก็จะล้นออกไปทำให้ดูไม่สวยงามนะครับฉะนั้นเราก็เลยออกแบบกันใหม่บอกลูกค้าไปว่าตรงนี้มันควรจะเป็นบานสวิงดีกว่านะครับจะสวยงามเช่นกันเราก็ใช้เป็นวัสดุอลูมิเนียมเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ของเราอย่างที่เราเคยพูดไปบ่อยๆนะครับว่าเราสามารถเลือกสีของเฟรมประตูได้เลือกสีของกระจกได้นะครับอย่างหลังเนี้ยก็เลือกรับเป็นสีเฟรมเนี่ยเป็นสีชาเห็นไหมครับกระจกอาจจะเป็นสีดำเนี่ยก็ดูสวยงามดีแล้วก็เพิ่ม option นี่ บาน fix ด้านบนให้มันดูสวยงามแล้วก็ดูประตูเนี่ยมันไม่สั้นไม่ตันจนเกินไปซึ่งวิธีนี้ ก็สวยงามนะครับแล้วก็แนะนำด้วยนะครับผม มาก่อนจบเดี๋ยวเราพาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ทาสีใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านหรือรั้วของโครงการเองก็ดีนะครับในส่วนของรั้วปูนเราก็ทาใหม่โดยรอบเลย รั้วเหล็กแล้วก็ทาใหม่เช่นกันฉะนั้นพองานมันออกมาเนี่ย บ้านนะดูใหม่ขึ้นกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจแบบนี้นะครับมีบ้านที่เคยซื้อไว้ทิ้งไว้อายุอานามเยอะแล้วไม่ได้ไปอยู่เลย แต่วันใดวันหนึ่งเนี่ยอยากจะเข้ากลับมาอยู่หรืออยากจะ รีโนเวทเพื่อปล่อยเช่าหรือปล่อยขายนะครับหากใครมีความต้องการเช่นนั้น แจ้งเรามานะครับติดต่อทางเรามาได้เลยไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษานะครับหรือว่าสนใจอยากจะต่อเติมเลยอยากจะทราบราคาคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ทักกันเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับแจ้งโจทย์แจ้งความต้องการก่อนได้เดี๋ยวเราช่วยให้คำปรึกษาและช่วยประเมินราคาคร่าวๆได้เช่นกันนะครับแต่ทางที่ดีอยากจะให้โปรเจกต์เนี่ย ลูกค้าเนี่ยนัดโปรเจกต์เข้าไปสำรวจหน้างานจริงกันดีกว่านะครับเราจะได้รู้ขนาดพื้นที่จริงๆกันเราจะได้คุยเป็นตัวเลขจริงๆกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหน้างานนี้เรามากันบ่อยสักหน่อยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์งาน scope งานเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ไม่ต้องไปกังวลเผื่อใครดูรับชมแล้วเบื่อๆนะครับสำหรับหน้างานนี้เราก็ถ่ายเสร็จสิ้นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือส่งมอบงานให้แก่ลูกค้านะครับเดี๋ยวนัดลูกค้ามาส่งมอบงานกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับงานต่อเติมหรือว่างานรีโนเวทเช่นนี้นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับตาม contact นี้เลยบริษัท DMT Construction บริการงานต่อเติมทุกรูปแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมนะครับงานรีโนเวทหรือแม้กระทั่งงานสร้างบ้านหรือสร้างอาคารพักอาศัยเราดูแลให้ท่านครบวงจรจริงๆนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามตามช่องทางติดตามการตามนี้หน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจบเลยขาดไม่ได้หนึ่งคำคมสำหรับคนที่คิดไปเอง ก็คือคนที่ไม่มีใครไปส่งยังไงล่ะขอบคุณครับ